ขั้นตอนการทำ พื้น slope นะครับ เราไปที่ structural template นะครับ หรือ architectural template ก็ได้ แล้วเราก็จะไปเลือก ปกติพื้นธรรมดาจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ เราวาดพื้นธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมเอารูป section ประกอบด้วยนะครับ กด view นะครับ Tile Window ผมย้ายตรงนี้มานะฮะ Tile Window อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค คราวนี้เนี่ย นะฮะ การทำพื้นเอียงนะครับ ก็ง่ายๆนะฮะ ก็กด ไปที่พื้นนะครับ edit boundary นะฮะ แล้วก็นี่ครับ slope arrow นะฮะ สมมุติจะทำพื้นเอียงฝั่งเดียวนะครับ ก็เลือก แบบนี้นะครับ โดยที่เราต้องกดไปที่ลูกศรนะครับ มันจะมี วิธีการ เราจะปรับเป็นค่า slope กี่องศานะครับ หรือว่าจะให้ ส่วนหัวหรือส่วนท้ายยาวเท่าไหร่ สมมุติผมปรับเป็น high at tail นะครับ ตรงนี้เห็นไหมฮะ tail default ผมจะปรับไปสัก 1 เมตรนะครับ เห็นไหมฮะ slope มันจะบอกอยู่สมมุติไป 4 สมมุติ 1 เมตรนะครับ กด finish เห็นไหมฮะ นี่นะครับ สมมุติอันนี้เป็น tail ใช่ไหมครับ ผมให้ นี่เป็น0ให้ด้านหัวลูกศร เป็น 1 เมตรนะครับ เห็นไหมด้านหัวลูกศรก็จะกระดกขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นวิธีการทำพื้นเอียงนะครับ โอเคนะครับ อันต่อไปนะฮะผมจะลองทำพื้นที่มีพวกทำความลาดเอียงนะครับ เช่นห้องน้ำนะฮะให้กระเบื้องมันไล่ step เอานะครับ ให้กระเบื้องหรือว่าการเทไล่ step เพื่อให้น้ำ drain นะครับ บนพวกดาดฟ้าหรือพวก ชั้นหลังคานะครับ ที่เทคอนกรีต ผมจะสร้างพื้นชิ้นใหม่อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะฮะ finish นะครับ ทีนี้เนี่ยเราสามารถทำผมตัด section นะฮะ ครับ Tile Window วิธีการทำนะครับก็คือคลิกไปที่แผ่นพื้นนะครับ แล้วกดไปที่ ตรงนี้นะครับ modify sub element นะฮะ modify sub element เราสามารถ add จุดเพิ่มได้นะครับ ถ้าผมจะให้มารวมมาเดนกันตรงตำแหน่งตรงนี้นะฮะของพื้นนะครับ อาจจะเป็น floor drain นะฮะ ตรงตำแหน่งนี้นะครับ หรือว่าสองฝั่งนะฮะให้เดนมาตำแหน่งนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปคลิก อีกครั้งหนึ่งนะครับ กด modify แล้วเราก็กดที่จุดนะฮะเราเช่นผมจะให้มันลบไป 5 เซนนะครับ ลบไป 50 ลักษณะนี้เห็นไหมฮะ พื้นจะหักลงมานะครับ ลบไป 50 นะฮะ อย่างนี้ไม่ได้นะครับ พื้นมันจะเท่ากัน มันจะเป็นหลุม ให้มันเดนไปฝั่งเดียวแล้วกันนะครับ ผมจะลบจุดตรงนี้ออก ให้เป็น0นะฮะ จะสังเกตเห็นว่าพื้นเนี่ยมันจะแอ่นลงใช่ไหมครับ ซึ่งเราไม่ต้องการ เราต้องการทำให้พื้นมันเรียบนะครับ แต่ด้านบนเนี่ย นะฮะ เป็นหลุมลงไปใช่ไหมครับ โอเค ถึงขั้นตอนนี้เนี่ยเราต้องมาปรับที่ property ของพื้นนะฮะ ก็คือไปคลิกที่ edit type นะครับ ผมจะลองสร้างพื้นเป็นชนิดใหม่เลยนะครับ เป็น floor นะฮะ floor variable ตัวนี้นะฮะ สมมุติว่านี้เป็นชื่อของผมละกันนะครับ มาดูตัวอย่างแรกนะครับ ถ้าผมติ๊กคำว่า variable ตัวนี้นะฮะ แล้วคลิกโอเค พื้นผมก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ คือตัว variable เนี่ย มันจะอธิบายว่าตัวmaterial หรือว่า layer ที่โดน pick เนี่ยนะฮะ มันจะ fix level เท่าเดิม แต่ว่าพื้นผิวด้านบนเนี่ยนะครับ จะ ลดต่ำมาตามการ modify ของ sub element นะครับ หรือว่าผมลอง ติ๊กอีก edit อีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้เนี่ยผมจะลองเพิ่ม layer เข้าไปนะฮะ สมมติผมมันให้ตัวนี้ variable นะครับ แล้วผมก็จะเลือกเป็น สมมติว่าเป็น ตัวพื้นฉาบด้านบนนะครับ อาจจะเป็น คอนกรีต นี่นะฮะ เหมือนพื้นฉาบด้านบนนะครับ ผมให้มันหนาสัก100นะครับ 200 แล้วติ๊ก variable ด้านบนนะฮะ กดโอเค เห็นไหมฮะ ตัวด้านบนเนี่ยจะเป็นตัว vary แทนนะครับ ผมอาจจะปรับให้เป็น wireframe นะฮะ เห็นไหมฮะ ตัดไปด้านบนจะเป็น slope ลงมานะครับ หรือว่าผมใช้ตัว annotate นะฮะ annotation นะครับ ใช้คำว่า slope เห็นไหมฮะ ลักษณะนี้นะครับ โอเค อันนี้คือ depress ตรงกลางนะครับ อีกลักษณะคือหนึ่งคือเราสามารถ ทำได้นะครับ ก็คือกด edit sub element นะครับ ผมจะ reset นะฮะให้มันเป็น0 0เลยนะครับ คราวนี้เนี่ย ผมจะให้ด้านเนี้ยต่ำกว่าพื้นอีกด้านหนึ่งเท่าไหร่ ผมก็มาสามารถ edit ได้นะครับ เช่นผมจะให้มันต่ำกว่า-100นะครับ ถ้าผมคลิกที่ขอบตรงนี้มันจะลงมาทั้งขอบเลยนะฮะ เห็นไหมครับ มันจะ slope เนี่ยลงมาทั้งขอบเลยนะฮะ เห็นไหมครับ นะฮะถ้าผมลองไป เห็นไหมฮะ จะลงมาทั้งขอบโดยที่พื้นเนี่ยยังอยู่ที่ ด้านล่างเนี่ยท้องพื้นยังตรงอยู่นะครับข้างบนจะเอียงลงมานะฮะ เห็นไหมสังเกตได้ว่าตรงนี้เนี่ยไอตัวนี้เนี่ยจะโดนไล่ step ลงมานะครับ โอเคนะฮะ อันนี้ก็เป็นวิธีการทำพื้นเอียง หรือว่าการทำพื้น slope แล้วก็ slope ของพื้นที่ไม่เท่ากันนะครับ สวัสดีครับ